สวัสดีครับเช่นเคยครับวันนี้เมนูไม่ง้อน้ำมันเราจะมาทำเต้าหู้อกไก่ผัดกะเพรา เช่นเคย ใช้น้ำแทนน้ำมัน พอเดือดปุ๊บ ผมก็จะโขลกกระเทียมกับพริกพอหยาบ เจียวให้มันหอม พอกระทะเริ่มหอมแล้วนะครับผมก็จะใส่อกไก่ลงไปผัด นะครับ ทีนี้ผมก็ใส่เต้าหู้ เอาไปหั่นให้เป็นลูกเต๋าเนาะแล้วมา ผัดให้มันร้อนนิดนึง ผัดไปเรื่อยๆ ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อย สุดท้ายใส่กะเพราลงไปครับ โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเช่นเคยนะครับ You are what you eat เนาะ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ